เฮาให้โชคสวัสดีพี่สุขุสุขคนครับผม ก็สิมาตามแนวทางของแม่แหล่งวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปด สิบหกพฤษภาคมของแม่แหล่บ่เข้าได้อพี่น้องหลุดหมดเลย เลขวิ่งสองกับหนึ่งก็หลุดบ่มีมา เลขจับคู่ก็บ่มีได้อพี่น้องเด้อบ่เข้า หลุด แต่ว่าเลขดับเพิ่นดับอยู่อยู่เพิ่นดับหาล่างนี่ก็อยู่อยู่ ส่วนเลขจับคู่นี่เลขดับล่างนี่ก็คืออยู่เด้อพี่น้องเด้อหกคู่นี่อยู่คิงนิ่ง เลขมันออกกันแปดเจ็ดบ่มีที่พี่น้องแปดเจ็ดอยู่นี่เห็นบ่ เลขหกคู่นี่ดับอยู่คิงนิ่งเลยเทิงไปกลับเลย แต่ว่างวดนี้เลขดับบ่มีมาเด้อพี่น้องเด้อ เลขจับคู่บ่มีมาแต่ว่าเลขดับตัวเดียวมีมาอยู่คือยังมันดับหาจังซี่ เนาะพี่น้องเนาะ เอามาตามกันต่อพี่น้อง ของแม่แร่ให้มาล่างอย่างเดียว หนึ่ง หกแปด วันนี้บ่เลขวิ่งบ่ให้ ให้ต้าน มาครบล่าง มาครบล่าง หนึ่ง เก้า เจ็ด หก แปดอันนี้มาครบล่างเลยพี่น้องเด้อ มีเลขห้าตัวมาครบล่าง ส่วนจับคู่ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งอันนี้เพิ่นกลับให้พร้อมตัวนี้พี่น้อง เพิ่นกลับให้นำ แปดหนึ่งเก้าหนึ่งเพิ่นกลับให้นำตัวนี้ บ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอาแบบนี้เพิ่นเขียนบอกอยู่ว่า มาครบล่าง เพิ่นกลับให้พร้อม บ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอา เก้าแปด เก้าเจ็ด หกเก้าเพิ่นจับให้เก้าคู่ เก้าคู่นี่คือล่างอย่างเดียวได้อพี่น้อง มาเบิ่งเลขดับบัดนี้ เลขดับตัวเดียวได้อพี่น้องเลขเลขดับจับคู่เพิ่นบ่ได้จับให้ ดับล่าง ดับล่างบ่เกี่ยวกับบนเด้อพี่น้องเด้อ ดับล่างไม่เกี่ยวกับบน ดับสอง ล่างดับสอง ดับล่างสอง ดับล่างสอง ส่วนเลขจับคู่บ่มีตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ เลขจับคู่บ่มีตัวเน้น เก้าคู่บ่มีตัวเน้น พี่น้องเรียกเอา มักชอบตัวใดเพราะว่าเพิ่นบ่เน้นให้ คันบ่มักเพิ่นจับคู่ให้เก้าคู่นี่เราก็จับเอาวิ่นเอา เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปดเนี่ย ของแม่แหล่อันนี้มาครบล่างเด้อพี่น้องเด้อ มาครบล่างที่มีหนึ่ง มีเก้ามีเจ็ดมีหกมีแปด บ่มักเพิ่นจับคู่เราก็จับเอาวิ่นเอาเด้อ มีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าแปดเก้าเจ็ด หกเก้า ล่างดับสอง ดับสองล่างได้อพี่น้องเด้อไปบนก็บ่เป็นหยัง ไปบนก็ได้เพราะว่าเพิ่นดับล่าง พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาเก้าคู่เก้าหางบ่มีตัวเน้นล่างอย่างเดียว นี่ลายมือของเพิ่นเห็นบ่เพิ่นบ่มีตัวเน้นน่ะ เก้าคู่เก้าหางเห็นบ่ บ่มีตัวเน้นบ่มีตัวเด่น บ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอาวิ่นเอา เอาขอบคุณแม่แหล่หลายๆครับผม ให้พี่น้องเฮามันๆเฮงๆปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม